สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ STRAWQUEEN นะคะ รายการที่เรา Tom and Strawberry จะมาปฏิบัติภารกิจกันค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าจิ๊บได้มาเป็นพิธีกรแล้วค่ะ หลังจากที่แข่งมา หูหลายเทปมากนะ หลายเทปมากเรียกได้ว่าไม่เคยชนะเลย และขอบอกว่าครั้งนี้คือพิเศษจริงๆ เพราะว่า STRAWQUEEN ของเราวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยค่ะ แขกรับเชิญที่จะมาร่วมกันทำภารกิจแข่งเกมกับพวกเรานะคะ วันนี้นะ งานเข้าแล้วแหละทั้งพลอยปุ้มเพชรนะคะ เพราะว่าเขาต้องเจอกับแขกคนสำคัญซึ่งหินมากๆ แต่ว่ากติกาของ STRAWQUEEN มีอะไรบ้างไปดูกันก่อนดีกว่านะคะ
มาดูกฎของรายการ STRAWQUEEN กันดีกว่า ผู้ชนะการแข่งขันหรือ STRAWQUEEN จากตอนที่แล้ว จะมีสิทธิ์เลือกกล่องให้กับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนั้น จะไม่รู้เลยว่าในแต่ละกล่องนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้องเอาของในกล่องปริศนามาประลองความสามารถกัน โดยผลแพ้ชนะนั้นจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ Strawberry Man สุดหล่อล่ำบึกของเรา โดยไม่มีหลักเกณฑ์หรือความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น ผู้ชนะจะได้รับตำแหน่ง STRAWQUEEN อันเลอค่า และมีสิทธิ์ที่จะคิดภารกิจและเลือกกล่องให้กับผู้เข้าแข่งขันในตอนต่อไปสำหรับในวันนี้ STRAWQUEEN ของเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันพิชิตภารกิจอะไรนั้น ไปรับชมกันเลยดีกว่า
เฮ้ยพอแล้วมึงจะเอาฮาไปถึงไหนวะ
อ่ะ มากันแล้ว 3 คน
Yeah.
วันนี้ไหนๆที่เขาไม่เคยชนะเลย เขาจะเอาให้แสบทำกูเยอะทำมาเยอะมึงทำกูแสบสุด แสบสุดๆปุ๊บ
กูเบามากพูดเลย
เบาอะไรล่ะ โอ้ยทรมานมาตั้งหลายเทป
ดูดิ
เพชรคะเพชรคะตอนช่วงสัตว์นี่เขาจำได้นะคะ
เพชรคะเพชรคะนึกก่อน
เขาจะเอาคืนเหรอเอางี้ไม่รู้แหละเพราะว่าวันนี้ใครแพ้มีบทลงโทษด้วย
เฮ้ย
วันนี้ใครแพ้มีบทลงโทษแล้วเท่านั้นไม่พอ
มันร้ายจริงๆว่ะ
เรามีแขกรับเชิญด้วย เพื่อให้ทรมานในการทำภารกิจมากขึ้น
ภารกิจนี้คืออะไร
ภารกิจครั้งนี้มีชื่อว่า
ลิ้นจุก นี่มึงเป็นไร
ไปหาหมอไม่ได้ใกล้ๆในโรงพยาบาลอยู่เนี่ย
ภารกิจแอะใบ้คำ
อ๋อ
ภารกิจวันนี้มีชื่อว่าคำปริศนาค่ะ พร้อมบุคคลปริศนาด้วยสามกล่องไม่เสียเวลาสามกล่องเลือกเลย
อ่ะเลือก
เลือกไม่ได้ใช่ไหมตอนแหลเลือกไม่ได้ถ้าอย่างนั้นพลอยไปอยู่อันนู้นพลอยอยู่นู้น
ให้เข้าเบอร์สามเหรอ
เพชรไปอยู่นี่จบเลือกให้เลยเลือกให้เลย แต่ละกล่องจะมีชื่อบุคคลปริศนาอยู่ ถ้าอยากรู้อาเพชรเปิดก่อนคนแรกจะได้รู้ว่าวันนี้แขกรับเชิญคนที่หนึ่งของเราคือใคร
เปิดเลย
เปิดเอาเลย
ได้ใครเนี่ย
เฮ้ยเพชรเป็นกระดาษสีขาว
หัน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 
กลัวที่ไหนเกรง ใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไป
เป็นแบบนี้ฉันว่าเธอจะเป็น
เอาเป็นว่าไปพบกับพี่บี้เดอะสกาเลย
เออ
มาแล้วพี่บี้
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ครับผม
บี้
พี่บี้ไปไหนพี่บี้
นี่ไงบี้
อยู่นี่
อ่ะ
อยู่นี่
อันนี้บี้แบบบี้ช่วงจมูกใช่ไหม
นี่แหละพี่ตรงนี้แหละ
บี้เดอะส
เดี๋ยว
เหมือนโดนอะไรชน
เดอะสตาร์ต้องบอกว่าเดอะสตาร์ไม่ว่าง
อ่ะ
เดอะสตาร์ไม่ว่างวันนี้
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะคนต่อไปเลย
คนแรกมาแล้ว
ก็แรงอยู่แรงคนที่สอง
น่ะ เพิ่มพิมพ์ว่าไง rapeak
เจ้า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 
เอาว่าไปเจอพี่ rapeak เลยค่ะ
ยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดโจโจยาบ้าโจโจยาบ้า
จบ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 พี่ช่วยทำอะไร เออ
พี่ rapeak
ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยผมกูแรง
วันนี้พี่ rapeak จะมาเป็นอีกหนึ่งแขกคนสำคัญแต่ว่าของเพื่อนซีก็มี
ใครอ่ะ
อยากรู้เป็นใครเปิดดูในกล่องเลย
เฮ้ยวันนี้เรามีดีเจมาเปิดแผ่นด้วยเหรอ
เพื่อนซีหยิบหยิบหยิบหันหันหันdjbbm
แม่หายากชิบหายเนี่ยให้มาส่งมาถ่ายรายการอะไรแถวนี้เนี่ยหายากใช่ไหมและนี่กล้องใช่ไหมนี่กล้องใช่ไหมรู้ไหมเนี่ยมาหายากเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ลงกว่าจะขับรถมารถก็ติดเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนี่ก็อีกตัวนึงเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยกล้องสองตัวเนี่ยหาไม่ได้ทำกันเลยไหม เมื่อกี้เข้าไม่เท่เลยเอาใหม่
และพี่ djbbm
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะพี่เขาดังในเน็ตไอดอลมากเลย
พี่ djbbm เนี่ยเป็นดีเจที่
หน้าเหมือนเอ็ดเวิร์ดมาก
เอ็ดเวิร์ดนี่ดูการแต่งตัวช่วยดู
เอ็ดเวิร์ดอะไรครับ
Twilight อะพี่
ใช่เปล่า
อยู่ข้างๆหนูอย่าดูดเลือดหนูนะ ต้องขอสู้หน่อยพี่อะ แยกเลย
เขาไม่ต้องแก้เขาก็มีเกี่ยวแล้ว
ในระหว่างที่พวกเราเนี่ยวุ่นวายอย่างพี่ rapeak ดูโพยและซ้อมพี่หรอก
อย่าบอกว่าแต่งเพลงให้กับสตรอเบอรี่ของเรา
ถูกต้องวันนี้พี่ rapeak มีเพลงที่เพิ่งแต่งสดๆร้อนๆเพื่อรายการของเรา อยากฟังหรือยัง
ยัง
ครับ
ขอให้พี่ rapeak ไปซ้อมก่อน
เฮ้ย
ไม่ใช่ เหลือพร้อมร้องได้เลยอ้าว
ให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้โหโอเคโอเคกลัวพลาดกลัวพลาดกลัวพลาด
พี่ใส่ตา
พี่มองเห็นไหม
พี่เดินมาข้างหน้าได้พี่
ค่ะพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ครับวันนี้ก็มาจัดเต็มเพลงรายการ Tom and Strawberry ให้ผู้ชมผู้ฟังกันนะครับรับรองสุดฮาสุดมันนะครับ เชิญรับชมรับฟังเพลง Tom and Strawberry ได้นะครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ร้อง
ยัง
เกินพูดก่อน
โคตรเท่พูดเลยอ่ะต่อไป
โจโจเป็นรายการดีๆรายการมันๆที่เปลี่ยนความฝันอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมชมร่วมฟังกันด้วยความหรรษา Tom and Strawberry หลักภารกิจสุดจี้ Tom and Strawberry อย่าพลาดชมนะคนดี Tom and Strawberry เป็นดังเหมือนเพื่อนซี้ Tom and Strawberry หลักภารกิจสุดจี้ Tom and Strawberry อย่าพลาดชมนะคนดี Tom and Strawberry เป็นดังเหมือนเพื่อนซี้โจโจ Tom and Strawberry ไอ้ยะใช่ใช่
ขอบคุณมากๆวันนี้ที่แต่งเพลงให้พวกเราด้วย ภารกิจของเราวันนี้กติกาง่ายๆฟังกันให้ดีคือเราจะแข่งกันใบ้คำนี่คือเป็นคู่กันแล้วเห็นไหม
โอเคครับ
ใบ้คำรู้ใช่ไหมว่าใบ้เขาใบ้กันยังไง
ไม่
นั่นแหละใบ้อย่างนั้นแหละภายในเวลาที่เราจำกัดถ้าใบ้ได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะใครได้น้อยที่สุดคนนั้นมีบทลงโทษสั้นๆง่ายๆพร้อมหรือเปล่า
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วคู่แรกใครจะแข่งก่อนใครอยากแข่งก่อน
เอาคู่หนึ่ง
เพชรเลยนะถ้างั้นเพชรเริ่มก่อนประจำที่10 คำกับเวลา90 วิเดี๋ยวเราจะจับเวลากันพร้อมป่ะ
พร้อมเรา tag team ก่อน
ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1 เริ่ม
ดึง
พูดได้พูดได้
เล่นว่าว
อยู่แถวสยาม
ไม่ใช่จุฬา
รวมกัน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
ดึงจุฬา
คล้ายๆแล้ว
ดึงว่าว
เออ
ดึง
ถูกคำ
20 วิผ่านไป
ถูกคำไหน
ว้าว
ว้าว ว้าว
อยู่แถว MBK อ่ะ
ถ้าเกิดไม่ไหวผ่านผ่านได้
อะไรนะน้ำดื่มที่เป็นน้ำอัดลมน้ำอัดลม ปากจูปากจู
แฟนต้า
ไอใส่ถุงอ่ะใส่ถุง
ใส่ถุงโค้กเอส
ฮอร์โมนต้องใส่ถุงอ่ะคนนั้นอ่ะ
ฮอร์โมนต้องใส่สไป
โอ้ยคนอะไร
อะไรนะ
60 วิ
บัวขาวต่อยมวย ต่อย
ถูกคำว่ามวย
แล้วก็
มวยไทย
เฮ้ยจะข่มขืนแล้วจะข่มขืน
มวย มวยมวย มวย มวยอะไร
อะไรเนี่ย
15 วิ
ล็อกจับล็อกจับล็อก
มวยมวยล็อกมวยมวยให้เราเปลี่ยน
เปลี่ยน
9
อัดอะไรอัดอะไร
7 6 5 4 3 2
เกเขาอัดเลย
โอ๊ยหมดเวลา
คำเดียว
เดี๋ยวนะคนที่ดูคล่องแคล่วที่สุดกับอยู่กับคนที่โง่ที่สุด
อะไร
อันแรกว่าวจุฬา
อ้าวก็ถูกแล้วนี่
มันต้องรวมกันไงมันต้องพูด
มึงว้าวอีก30 วินาทีไปจุฬายังไงวะเพชร
แล้วเมื่อกี้มวยปั้มไงจะข่มขืนแล้ว จะข่มขืนแล้ว
ไม่เคยโดนป้าเนี่ย
โดนที่ มวย ล็อกล็อกมวยล็อก ล็อกคืออะไรวะ มวยล็อกคืออะไรวะ
มวยล็อก
มวย ล็อกเขาพูดอยู่ว่าห้ามพูดคำนั้น
แล้วสุดท้ายอะไรอ่ะ
สุดท้ายถั่วดำไง
อัดถั่วดำ
เก๋ เก๋อ่านอะไรอ่าน อ่าน
ไม่คิด แค่ไม่ถูกคำ
เอาว่าขอสรุปนะคะเล่นไม่คำในครั้งนี้เพชรได้ไปแค่1แต้มเท่านั้น ต่อไปชิวแล้วนะใครได้2 3นี่ถือว่าชนะแล้วนะ
ไปอยู่ที่เดิมก่อน
ไม่ต้องพยายามแล้วนะ และเดี๋ยวเรานะคะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคู่ที่ 2 กันครั้งนี้พลอยและ djbbm เขาจะทำได้ดีแค่ไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ มา
มันก็ตีกับคู่แรกนั่นแหละ
ยังไงได้มากกว่าหนึ่งถือว่าโอเคแล้ว
โอ้สบาย
ชิวๆเขาเล่นนอน
คำหนึ่งก็พี่มันยากมากเลยนะ
ไปอ่อนอ่อน
โอ้
คนอ่อนไม่มีพูด
ก่อนเริ่มแข่งขันจะมีท่าอะไร tag team ให้กำลังใจกันไหมคะ
ไป
อันนี้
เป็นท่าแบบว่า scratch
อันนี้ถูที่ไทยหรือว่าอะไร
อันนี้คือไม่อาบน้ำมา
ใช่รู้สึกคัน
อ่ะพร้อมไหม
โอเคพร้อม
ๆโอเคพร้อมครับ
10 คำในเวลา 90 วิ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 เริ่มค่ะ
ไอ้ที่ผมเล่นจากรายการอยู่อะ
แคมเว็บแคม
เออนั่นแหละอะไรกบกบ
กบ
ไอ้ที่ผมจัดรายการน่ะที่ผมจัดรายการแล้วหูสั่นน่ะ
อะไรนะ
ที่จัดรายการแล้วหูสั่นน่ะที่ผมจัดรายการอยู่อะแคมอะไร
แคมอะไร
ปัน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 
จักรยาน
แฮ่
อะไรเลย
แฮ่จักรยานเออ
จักรยานอะไรอ่ะฟิกเกียร์
ที่มันอยู่ในป่าเป็น
เสือหมอบจักรยานเสือหมอบ
อ่ะถูก
ไอ้อ๋อเต้นลูกเป้า
ไมเคิลแจ็คสัน
เอายากๆหน่อยสตรอเบอ
ชื่อเล่นของนายกรัฐมนตรีดูกันปะวะ
ยิงยิง
ไม่ชื่อเล่นชื่อเล่น
หญิง
ไอ้ที่มันเดินน่ะเดินเดินน่ะเดินน่ะที่มันเดินมีหลายๆขามีหลายๆขา
จุ๋มจิ๋ม
นี่มันรู้จักชื่อเล่นนายกรัฐมนตรีข้าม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 อะไรเนี่ยอยู่ในคอกอยู่ในคอก
พอละมั้ง
อูดอูด
5
เออหมูอ่ะ
3
อาหารอีสาน
2 1หมดเวลา
ยังไงก็ชนะโอแล้ว
ได้อย่าง
แต่เดี๋ยวก่อน
เดียวน
ายกรัฐมนตรีชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่ออะไร นายกรัฐมนตรี
ไม่คือคงคิดว่านายกรัฐมนตรีหญิงไงผู้หญิง
นี่อยู่ประเทศไทยปะเนี่ย
ไม่รู้คุณปูไง
แล้วใครที่บอกก็เป็นปู
บอกอยู่มีหลายขา
อะไรมีหลักการนะคะจุ๋มจิ๋ม
แล้วอะไรมันไม่เหมือนปูอะถึงแม้ว่าจะไม่รู้ชื่อนายกรัฐมนตรีแต่ว่าก็ทำไปได้ดีทำไปได้ทั้งหมด 4 คะแนน
เยอะไป
โอ้ย
มีแก้มือไหม
เดี๋ยวรอ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพชรขอโทษทีเราคงไม่ใช่เชื้อสายเดียวกันแล้วล่ะ
อุ้ยตาย
ดูมีฉลาดขึ้นทันทีเลย
I'm sorry
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปจะเป็นยังไง เอาละค่ะและคู่สุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือปุ้มและพี่ rapeak ค่ะจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า
โจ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 
คือได้ยินแต่เสียงโจโจพวกเราไม่เคยได้ยินเสียงพี่เขาเลย
โจโจแบบเขาเห็นพวกเราพูดเขาเลย
วันนี้เขามาภารกิจใบ้คำไงเขาเลยใบ้
เราเรียกกัน เรียก
ไว้ก่อนโอเคพี่ rapeak พร้อมไหมคะ ปุ้มพร้อมปะ
พร้อม
10 คำในเวลา 90 วินาที
โอเค
คุณคิดว่าเดาก่อนเลยทำได้กี่ข้อ
เราเอาสัก7ก็พอแล้ว
7พอเพราะเมื่อกี้ดูจาก
อย่าลืมนะว่าข้ามได้ถ้า
ปุ้มเดา7
ข้าม
พี่ rapeak ว่าจะได้กี่คำ
โอ้โหพี่หวังมากไปแล้วเนี่ย3 คำ
น้อย
สาวสันทอน
พร้อมไหมจะมีท่าแท็กทีมอะไรกันไหมคู่นี้
อะไรพี่มาโจโจพี่แหละโจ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 
ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1เริ่มค่ะ
นักร้องเพลงแรปอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยครับ
โจอี้บอย
ใช่ครับ สเน็ค
งูอนาคอนด้า งู
มันล้ำหน้าไป เน็ตไอดอลที่ร้องเพลงเพี้ยน เน็ตไอดอลที่ร้องเพลงเพี้ยน
ร้องเพลง
อ๋อ
เฮ้ย
นั่นไง
ว่าพี่กูเหรอ
ใช่
45 วิผ่านไป
เป็น
จักรยานแล้วก็
โคเพลง
เฮ้ย เติม
มอเตอร์ไซค์ทอง2 คะแนนแล้วเร็วๆ60 วิผ่านไป
สถานที่เริงรมย์ครับผู้ชายชอบเข้า
เอาด้วย
ไวๆแล้วก็
มาม่า เหลืออีก15 วิ
เป็นหนึ่งในละคร X-Men นะครับ
วูล์ฟเวอรีน
5 วิ 4
ชื่อรายการ
2 1
โอ้ยอย่างเยอะเลยพี่
ไอ้งูล้ำหน้า
งูล้ำหน้าคืออะไรคืออะไร
งูเหลือม
มีผสม
ล้ำหน้านี่คือเหลือมหรือเหลือมไม่ใช่ เหลือม
มีผสมด้วยผสมข้ามสายพันธุ์
งูเหลือมมันเป็นสายพันธุ์ของมัน
ไวเขวไปนิด
แต่สุดท้ายทำคะแนนได้ดีมากเพราะทำได้ไปถึง5คะแนน คู่นี้เหมาะกันมาก
จบจบ
อ่ะมาไปยืนข้างหลังกล่องกันเรา เอาล่ะและข่าวดีสำหรับผู้ที่แพ้ในวันนี้ เรามีบทลงโทษให้ด้วย
เขาไม่มีเกมพลิกเหรอแบบ
ไม่มี
คนแพ้แบบจริงๆแล้วมีความพยายาม
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้
ที่ผ่านมา
ชนะโดนลงโทษ
อ้าวพอที่ผ่านมาที่เขาแพ้ก็เห็นเขาให้เขาแพ้ตลอด
เดี๋ยว
ก็ไม่เห็นเกมพลิกอะไรให้เขาเลย
พี่ยัดยาบ้าใส่เลย
ไม่เห็นพลิกให้เลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผู้แพ้ต้องโดนบทลงโทษ และบทลงโทษที่วันนี้ผู้แพ้ต้องเจอนั่นก็คือ อ่ะ พร้อมไหมเห็นบทลงโทษของเราแล้ว
ไปเลยไปเลย
อ่ะ
วาซาบิ เอาจริงเหรอครับ
เขามาให้ขนาดนี้เราจะไม่จริงได้ยังไงล่ะ
ว้าว
ดูแล้วดูแล้ว
อ่ะแต่การกินของเราไม่ธรรมดา เราจะให้
พี่ rapeak จะช่วยกิน
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่ใช่ การกินของเราไม่ธรรมดาเราจะให้ป้อนกัน รักกันแค่ไหน ป้อนกันเยอะเท่านั้น
เอาล่ะก็เท่านี้แล้วกันนะพี่บี้
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ไหนบอกว่าไม่กลัว
สาวสวยป้อนด้วยนะทำไมหน้าเก่งอย่างเงี้ย โอ้ย
กลืนเลยพี่
เอ้ย อ๋อ
น้ำน้ำน้
เอา
เฮ้ยหน้าแดงเลยอะ หน้าแดงเลยอะหู
เฮ้ยจะพ่นไฟได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ซึ้งอะไรอ่ะ
โอ้ซึ้งเลย
ก็เคยบอกแล้วว่ารักแค่ไหนก็ให้เท่านั้น เท่านี้อะพี่
ดูที่เพจดูทางยื่นเลย
อยู่แล้ว เดี๋ยวพ่นเลย
ไม่ที่ร้องไห้นี่ไม่ใช่อะไรดีใจ
ดีใจ
ที่ได้แบบมี partner อย่างเพชรมีสาวมาป้อน
มีป้อนเลยมีเพชรป้อนให้โอ้ซึ้ง
ไม่เป็นไรเพราะเราเดี๋ยว
ขี้หูขี้ตาไหลเลย
โอเคไหมโอเคยัง
โอเคละ
เราให้ทีคุณเอาคืนแล้วเพชรเอาจานมาไม่ต้องเกรงใจมันที่มันพูดอะไรไปเราไม่ต้องสนใจ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้จริงนะ
จริงเกมคือเกม
เอานิดนึงนิดนึงโอเค
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
กำลังสวย
กำลังสวย
นั่นสลับที่กันสลับที่กันยืนตรงกลางยืนตรงกลางกลางกล้องอ่ะ
โอ้โห
กลืนเพชรแกทำอ่ะกติกา
กลืนเลย
จริงปะเนี่ยหยิบน้ำให้ไอเพชร
จริง โอ้
ต้อง
ว่ะ 1 2 3
กลืนกลืนไปเลย
อย่าอมน้ำอมน้ำยิ่งแย่
กูมาออกกูเข้าอ่ะ
อะไรกลืนไปเลย
เขียว
อันนี้ยิ่งหนักเลยกูว่า
กลืนเลย
เอ้ย
เพชร
อ่อนเหรอพูดเลยอ่อนอ่ะ ไหนบอกกึกกึกกึกกลัวจริงเลย ใครแล้วนะ เป็นไงนะจ๊ะ
ไงนะจ๊ะ
ทำโทษไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นะคะ ภารกิจของ STRAWQUEEN ก็เป็นอันเสร็จสิ้นลงค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะว่า episode หน้าของ STRAWQUEEN จะมีเกมอะไรมาเล่นกันต่อนะคะ แต่ว่า
ขอบคุณทุกๆคน
ใช่ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่บี้เดอะสกานะคะ
ครับผม
djbbm นะคะ รวมถึงนะคะพี่ rapeak มากๆที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญกับเรามากๆขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ก็
วันนี้สนุกมาก
สนุกมาก
ติดตามพวกเขาได้ใน อินเทอร์เน็ตออนไลน์
มีอะไรบ้างอย่างเช่นพี่บี้ติดตามพี่บี้ได้
ก็ search ที่ YouTube เลยครับ bietheska ครับ เจอคลิปล้อเลียนนะฮะผมแน่นอนครับผม
แล้วก็พี่ djbbm
ครับผมก็ดูในแฟนเพจแล้วกันนะผมก็แฟนเพจภาษาไทยครับ djbbm ครับผมก็ติดตามตรงนั้นเลย
โอเคแล้วพี่ rapeak ของเราล่ะคะ
ใช้คำว่านราวุธอำนวยครับใน YouTube
และสุดท้ายนะคะก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ Tom and Strawberry ได้ใน YouTube นะคะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โจโจโจไอ้ยา
ใช่ใช่
สตรอเบอรี่ไอ้ยาใช่ใช่ ไอ้ยาใช่ใช่
พบกับพวกเรา Tom and Strawberry ได้ที่นี่ติดตามชมพวกเรากันนะคะ